ภาวะโลกร้อนเป็นวิกฤตที่สำคัญและส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งมีชีวิตบนโลก ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ ด้านเศรษฐกิจ และสังคม
โลกร้อนนี่ตอนนี้มีปัญหามากครับผมออกเล่ได้ของน้อยลงครับผมตอนนี้ครับผมน้อยน้อยน้อยมากตอนนี้หญ้าเล่นี่เป็นตวงเลยแหละที่ว่าพอมันไม่มีก็อื่นก็ไม่มีตามปูปลาเป็นปลาสลิดอะไรพวกนี้หมดไปเลยครับผมตอนนี้
ก็ที่เห็นชัดๆก็คือหญ้าทะเลหายไปพอหญ้าทะเลหายปลาก็หายทำให้ชาวประมงที่อยู่ชายฝั่งนี้เริ่มจะทำมาหากินลำบากขึ้นเพราะต้องออกไปข้างนอก
ปลาบางชนิดก็ตายบางชนิดก็มันหนีไปมึกแต่เขาว่างหลบว่างไส้ก็ไม่ค่อยได้ว่างนี้ไม่ค่อยได้ประมาณมา2 เดือนได้เลยเบอร์สมัยก่อนถ้าส่งมึกกันนองมึกมันจะนองมดมึกกันเต็มหมดนี่ตอนนี้ไม่มีมึกจะส่งเลย
ทำให้ทุกประเทศทั่วโลกมุ่งหาวิธีในการลดก๊าซเรือนกระจก และดูดซับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ เช่นการผลิตและการบริโภคภายในประเทศ แต่ทุกคนทราบหรือไม่ พืชทะเล เช่น หญ้าทะเล และป่าชายเลน เป็นหนึ่งในระบบนิเวศที่สามารถกักเก็บคาร์บอนได้ดี ซึ่งในทะเล คาร์บอนสีน้ำเงิน หรือ blue carbon มีส่วนสำคัญในการควบคุมสภาพภูมิอากาศของโลก และช่วยชะลอการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้ทำการวิจัยความเหมาะสม และแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพของพืชพันธุ์ทะเล เพื่อกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ในประเทศไทย
จุดเริ่มต้นของการวิจัยครั้งนี้ก็คือเรากังวลกันเรื่องของโลกมันเดือดเนาะเหตุที่มันโลกมันเดือดเนี่ยเพราะว่า Greenhouse Gas ที่เราเจอกันในปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะเนาะทำให้โลกมันร้อนขึ้นโปรเจกต์ตรงนี้มันก็เป็นโปรเจกต์ที่เราเริ่มต้นกันเพื่อหาวิธีการทางธรรมชาติในการช่วยดูดซับความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราพูดถึงเนี่ยให้มันมากขึ้นเรารู้อยู่แล้วว่าต้นไม้ปกติเนี่ยมันทำหน้าที่ดึง CO2 ในอากาศมาช่วยในการเจริญเติบโตใช่ไหมฮะในทางทะเลก็เหมือนกันในทางทะเลระบบนิเวศที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลน หรือแม้กระทั่งหญ้าทะเลที่เรายืนอยู่ตรงนี้หน้าที่ของมันอันหนึ่งก็คือเพื่อการเจริญมันมีความสามารถในการ ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศแล้ว trap ลงมาในพื้นที่ตรงนี้ได้มันก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่ว่า เราลองมาดูซิว่าในพื้นที่ที่เรามีทรัพยากรหน้าบ้านหญ้าทะเลทั้งหมดตรงนี้ความสามารถในการดูดซับ CO2 ในอากาศเพื่อช่วยโลกใบนี้ในแต่ละพื้นที่มันมีอยู่แค่ไหนอย่างไรและถ้าเราจะทำให้มันมีประสิทธิภาพในการดูดซับเพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งเพิ่มปริมาณเพื่อให้มันมีความสามารถในการดูดซับเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะทำได้ไหมด้วยวิธีการอย่างไรให้มันยั่งยืนที่สุด
โครงการนี้นะคะก็จริงๆเราก็อยากจะเข้าถึงชาวบ้านด้วยว่าวิถีชีวิตของเขากับ แหล่งหญ้าทะเลหรือแหล่งที่เขาทำมาหากินจริงๆแล้วเนี่ยเขามีองค์ความรู้อะไรอยู่บ้างหรือเปล่าคุณค่าในเชิงของการช่วยโลกของเราหรือว่าอย่างเช่นคำว่าคาร์บอนสีน้ำเงินหรือ blue carbon เนี่ยค่ะเขามีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนแล้วมันเกี่ยวโยงอะไรกับชีวิตเขาจริงๆไหม
เราเน้นหลักๆ คือเราต้องการศึกษาว่าศักยภาพพื้นที่ของประเทศไทย ที่จะดูแลเรื่องหญ้าทะเลหรือพัฒนาหญ้าทะเลเนี่ยอยู่ที่ไหน เป็นพันธุ์อะไร แล้วจะมีวิธีการดูแลยังไงให้มันสามารถมีระบบอุปถัมภ์ที่ จะทำให้อัตราการรอดตายมันสูงขึ้นเท่าที่เราทราบก็คืออัตราการรอดตายมันค่อนข้างน้อยเนื่องจากสภาพแปรปรวนทางอากาศเรื่องของน้ำทะเลด้วยเรื่องกระแสน้ำด้วยเรื่องของอุณหภูมิโลกด้วยเราก็เลยอยากจะรู้ว่าแล้วศักยภาพจริงๆอ่ะ มีที่ไหนและอะไรเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้เอื้อต่อคำว่าศักยภาพพื้นที่ด้วยค่ะ
ซึ่งในประเทศไทยเกาะปูจังหวัดกระบี่เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพแหล่งหญ้าทะเลเหมาะสำหรับการวิจัยเพื่อเป้าหมายในการอนุรักษ์และการฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งอย่างยั่งยืนงานวิจัยนี้ได้ศึกษาศักยภาพความเหมาะสมและปัจจัยการเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซับของหญ้าทะเลในระยะยาวโดยได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลปริมาณการเก็บคาร์บอนในหญ้าทะเลทำการทดลองในห้องปฏิบัติการและวิเคราะห์ปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและการอยู่รอดของหญ้าทะเลรวมไปถึงการออกแบบระบบอุปถัมภ์และเทคโนโลยีใหม่สำหรับการอนุบาลหญ้าทะเลและยังมีการลงพื้นที่ศึกษาศักยภาพแนวทางการสร้างเครือข่ายชุมชนให้เป็นผู้ดูแลแหล่งหญ้าทะเลเพื่อต่อยอดไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ซึ่งเป้าหมายของการวิจัยครั้งนี้คือฟื้นฟูอัตราการรอดของพืชพันธุ์ทางทะเลโดยบูรณาการร่วมกับชุมชนในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถอ้างอิงทางวิชาการตามมาตรฐานสากล
ผลลัพธ์ตอนนี้ที่เราได้อันที่หนึ่งก็คือเรารู้ว่าหญ้าในพื้นที่นี้ละมีความสมบูรณ์ก็จริงแต่ว่าสมบูรณ์ในระดับที่ไม่ได้สมบูรณ์มากเนาะสมบูรณ์ปานกลาง report เดิมบอกว่าพื้นที่นี้สมบูรณ์ดีมากเลยเขียวไปหมดเลยเหมือนสนามฟุตบอลแต่ว่าตอนนี้ผมไม่คิดว่าเราจะเห็นภาพสีเขียวของสนามฟุตบอลอยู่แล้วเนาะความสมบูรณ์ของหญ้าลดลง 2 สิ่งที่เราเจอก็คือเราเจอว่าหญ้าที่เคยมี report 11 ชนิดเราเจอแค่ 8 อย่างที่ 3 สิ่งที่เราเจอก็คือปริมาณคาร์บอนที่สะสมในดินตอนนี้เราก็รู้แหละว่าคาร์บอนที่สะสมในดินของหญ้าแต่ละชนิดเป็นยังไงพอเราได้ตัวเลขแบบนี้มาเนี่ยสิ่งที่เราทำคืออะไรสิ่งที่เราทำคือมันจะเอาไป scale up ได้เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราเจอพื้นที่คล้ายๆกันในที่อื่นเราก็จะเอาตัวเลขเหล่านี้ไปพอประมาณการได้ว่าพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมีการดูดซับคาร์บอนเท่าไหร่มีการสะสมคาร์บอนเท่าไหร่ถ้าเราเคยได้ยินก็คือหลายๆที่พยายามจะทำโปรเจกต์อย่างเช่นฟื้นฟูหญ้าทะเลฟื้นฟูป่าชายเลนเพื่อไปแลกกับคาร์บอนเครดิตมันก็อาจจะช่วยเป็นตัวเลขหนึ่งที่ทำให้สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ถ้าเขามาอนุรักษ์ในสิ่งเหล่านี้
ถ้ากฟผ.เข้ามาช่วยอะไรบ้าง อันนึงแหละที่แน่นอนก็คือเรื่องทุนวิจัย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือหรือวิธีการนะคะ แล้วเราก็ส่งนักวิจัยเข้ามาร่วมศึกษาด้วย ความจริงเรามองที่ยาวๆเลยนะคะ เราไม่ได้มองแค่งานวิจัยเสร็จแล้วขึ้นหิ้งอ่ะไม่ใช้คำนี้ดีกว่านะแต่เราต้องการใช้งานวิจัยเนี่ย เป็นต้นทุนเรื่ององค์ความรู้เพื่อจะขยายผลต่อไป การขยายผลในหลายมิติค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องการขยายผลสู่การ ทำจริงๆคือการส่งเสริมการปลูกจริงๆในชุมชนหรือการขยายผลในแง่ขององค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่นเพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยากเห็นแค่ต้นไม้โตแต่เราอยากรู้ว่า ต้นไม้โตแล้ว ทำอะไรกับชุมชนแล้วชุมชนดูแลเขายังไงแล้วเอื้อประโยชน์ทางสังคมกันยังไงมากกว่าค่ะ
งานวิจัยนี้จะเป็นโอกาสให้เกิดการรักษาและเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนในสภาพแวดล้อมทางทะเล ซึ่งจะช่วยบรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งอย่างยั่งยืน เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ต่อไป